สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ วันนี้ก็เจอกันในช่วงของบรรยากาศ น่าจะเป็นต้นฤดูฝนแล้ว <laughs> เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะฮะหลายๆที่เลยนะครับ ก็วันนี้มีเรื่องมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็คือในเรื่องของส่วนของนกลูกป้อนนะฮะนกลูกป้อนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่เลี้ยงเนี่ย ช่วงนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้ให้ระวังในเรื่องของโรคแคงเกอร์นะครับโรคแคงเกอร์ก็คือ มันจะเป็น นกจะเป็นตุ่มอักเสบนะฮะอยู่ตามลิ้นอยู่ตาม ลำคออยู่ตาม เพดานปากภายในช่องปากของนกนะครับ ซึ่งมันจะทำให้นกเนี่ยผอมหน้าอกแหลมกินอาหารไม่ได้กินแล้วก็ขย้อนทิ้งอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ ในที่สุดนกก็จะเสียชีวิตนะครับถ้าไม่รีบรักษานะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็ต้องไปให้สัตวแพทย์นะครับในโรงพยาบาลรักษามียามีอะไรรักษาแต่ต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ย การป้องกันคือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คืออย่าให้เกิด โรคแคงเกอร์กับพวกนกเนี่ย ในนกลูกป้อนเนี่ยก็คือต้องระวังในเรื่องของ วัสดุรองนะครับวัสดุรองที่ว่าเวลาเราใส่ตะกร้าไว้หรือว่าใส่กล่องไว้ หรือว่าใส่พื้นกรงไว้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยในมูลของนกของลูกนกที่ถ่ายออกมามันจะเหลว พอมันเหลวปุ๊บ เวลามันไปสัมผัสกับพวกขี้เลื่อยวัสดุรองรังหรือว่าพวกซังข้าวโพด ถ้ามันชื้นเยอะๆมันเกิดเชื้อราเชื้อรานี่คือตัวต้นเหตุของโรค แคงเกอร์นะครับเป็นเชื้อราพวกโปรโตซัวเนี่ย เป็นต้นเหตุเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้วัสดุรองรังหรือว่าพวกที่อยู่ใต้ถาดรองรังพวกหนังสือพิมพ์ก็ตามที่มูลนกถ่ายลงไปแล้วเนี่ยอย่าให้มันเกิดความชื้นมากนะครับ วันสองวันคือเราต้องเปลี่ยนทิ้งละนะครับแต่ว่าลองถ้าเป็นพวกวัสดุที่เปลี่ยนง่ายอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ที่เราลองพื้นกรงไว้อย่างเงี้ย สักวันสองวันก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ซังข้าวโพดหรือว่าพวก วัสดุรองรังพวกอะไรขี้เลื่อย ถ้าพวกขี้เลื่อยเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่ามีความชื้น บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านบน มันจะแห้งๆนะครับแต่ว่าเรามือคุยๆดูด้านล่างปุ๊บเนี่ย เขาจะเปียกจะแฉะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆดีที่สุดนะครับคือเป็นการรักษาความสะอาดกับนกนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงในโรคของแคงเกอร์นะครับ ส่วนที่2ก็คือพวกนกโตนะครับ พวกนกโตแล้วเนี่ยแคงเกอร์ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับน้อยมากที่จะเจอปัญหาของแคงเกอร์ในนกโตนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะมีเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็เหมือนกันครับ วัสดุรองรังในรังเพาะหรือว่าในใต้กรงเงี้ยก็อย่าให้ชื้นแฉะหรือว่าอย่าให้เกิดเชื้อราขึ้นเยอะนะครับ พอทำความสะอาดได้ก็รีบทำความสะอาดทิ้งซะนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญช่วงนี้ของนกโตก็คือเป็นต้นฤดูฝน ละอองฝนลมเย็นนะฮะ นกบางตัวยังปรับตัวไม่ได้ โดยเฉพาะนกที่แบบ เขาเรียกว่านกรุ่น นกเพิ่งมาเจอ ฝนแรกนะครับ ฝนแรกของปีอะไรเงี้ยครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอละอองฝนเข้าไปเนี่ยเขาปรับตัวไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นหวัดนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ก็คือหายาแก้หวัดให้เขานะครับ ถ้าเกิดว่ามีฝนตก อยู่ดีๆแดดออกปุ๊บอีกวันหนึ่งฝนตกนะครับ มีความชื้นเนี่ยหายาแก้หวัดให้เขาเลยนะครับ โดยผสมน้ำบางๆนะครับ เป็นพวกของผมก็จะใช้พวกไบโอ B12 ที่หาซื้อง่ายนะครับ เป็นพวก โรคของไก่อะไรพวกนี้ยาที่ตามร้านขายอาหารสัตว์มีเยอะแยะนะครับ ก็ไปซื้อมาก็ผสมน้ำบางๆให้เขาทานนะครับ3วันติดต่อกันนะครับ แล้วก็ พอครบ3วันก็เอาทิ้งนะครับ ก็ให้น้ำเปล่าไปนะครับ แต่ถ้า มีฝนเข้ามาอีกในช่วงของมีฝนสลับแดดฝนสลับแดดเนี่ยก็ให้เขาไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ต้องให้จำนวนเยอะนะครับ เป็นการป้องกันเฉยๆนะครับ ให้บางๆผสมน้ำเจือจางนะครับ แล้วก็ให้นกทานเรื่อยๆนะครับเขาจะมีภูมิคุ้มกันของเขาเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็จะดีขึ้นนะครับ หลังจากยาแก้หวัดนะครับ ที่เรามีให้เนี่ยอย่างเช่นพวก สมุนไพรนะครับใช้ได้เลยนะฮะสมุนไพรดีมากนะครับ พวกกะเพรานะครับพริกกะเพรานะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ หญ้าขนให้ได้นะครับ อะไรก็ตามฟ้าทลายโจรดีที่สุดนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยขนาดโควิดยังจัดการได้เลย แค่หวัดจะเหลืออะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีที่บ้านมีหรือว่าปลูกไว้เนี่ยครับตัดให้เขาได้เลยนะครับ เพื่อให้เขาสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สมุนไพรแนะนำนะครับ สมุนไพรนี่ให้ได้ทุกวันเลยนะครับ สมุนไพรนะครับ ไม่ต้องแบบนานๆให้ทีก็ได้ แต่ว่ายาพวกยาปฏิชีวนะเนี่ย ควรจะให้เป็นบางช่วงเท่านั้นเองเพื่อป้องกันเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงของถ้าฝนตกมามีละอองฝนหรือว่ามีลมเย็นๆมากๆอย่างเงี้ยครับนกของเราก็โอกาสที่จะเป็นหวัดสูงนะครับ แต่ถ้าเราให้กะเพราให้ตะไคร้ให้พริก เราให้ฟ้าทลายโจรอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็ มี2เรื่องมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อจะได้ดูแลนกของเรานะครับ ให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ฝากบอกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ ได้ซื้อนกจากผมไปนะครับ ถามว่าเมื่อไหร่ ใบกำกับการจำหน่ายจะออกสักทีนะครับ ก็ วันก่อนเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ก็ ไปถามดูว่าทำไมมันนานจังช่วงนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ให้เหตุผลว่าช่วงนี้มันเป็นของช่วงโควิดนะครับเขาไม่มีทางเบื้องบนสั่งมาว่าไม่มีนโยบายให้ออกตรวจนะครับ เขาจะออกตรวจได้ประมาณสิ้นเดือนประมาณวันที่ 24ครับวันที่ 24 เดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะเริ่มออกตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคาดว่าพวกเราน่าจะได้ใบ น่าจะประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนาเพราะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนนะครับ เลี้ยงนกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนผมบอกไว้นะครับ ผมให้เอกสารไปแล้วก็เอาเอกสารตัวนั้นอ้างอิงได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับ เพราะว่าเรามี แหล่งที่มาที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขามีปัญหากับเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรเงี้ย ใครมาสอบถามอะไรเงี้ยครับก็เอาเอกสารให้เขาดูได้ หรือว่าโทรมาคุยกับผมได้นะครับ ตลอดเวลานะครับ ก็ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ฝากไว้ใจเย็นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวได้แน่นอนนะครับ ทุกคนได้แน่นอนนะครับ ที่ซื้อนกจากผมไปนะครับ ใบกำกับการจำหน่ายนะครับ ออกให้แน่นอนทุกคนนะครับ ใครยังไม่ได้แจ้งชื่อที่อยู่แจ้งมาด้วยนะครับ ว่าแจ้งที่อยู่อะไรที่เลี้ยงนกชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์โทรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องใหม่ ๆ มาแนะนำกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ